และนี่ก็คือความสวยงามของเทศกาลสีสันกาสะลองนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไฟของต้นคริสต์มาสนะคะ หมอกพันวา ทุกท่านค่ะยังอยู่ข้างหน้านะคะขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจ หนึ่งช็อตนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานได้เก็บต้นคริสต์มาสต้นเล็กนะคะ กลับไปด้านหลังเพื่อที่จะเก็บภาพ 2,000 เมตร ที่ได้รับความร่วมมือของชาวบ้านถักทอแห่งความสวยงามแบบนี้ให้ทุกท่านได้บันทึกภาพไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงนี้ขออนุญาตเก็บภาพอีกครั้งหนึ่ง ท่านพร้อมกับความสวยงามค่ะ กล้องของงานอยู่ไหนคะยกมือนิดหนึ่งค่ะกล้องใหญ่นะคะ ตรงกลางเลยนะคะ งั้นแหละค่ะ สบายสบายมีแบต โอเคนะคะพี่ๆสื่อมวลชน ขอเรียนเชิญนะคะคณะผู้บริหารและก็ท่านประธานในพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะดาดิสกุลนะคะเรียนเชิญคุณอรชรจันทร์วิวัฒนาค่ะ คุณกันตพล ผาท่านด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เก็บบันทึกภาพรวมกับเหล่าบรรดานางแบบแล้วก็นายแบบของเรานะคะพร้อมกันนี่คือความสวยงามที่เรารังสรรค์นะคะในรูป หรือลัวและก็มงค่ะซึ่งออกมาอย่างลงตัวผ้าที่นางแบบนายแบบใส่อยู่แล้วก็ต้นคริสต์มาสต้นนี้ค่ะขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้านบนเวที แล้วก็รับชมการเดินแบบทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเลยนะคะ เก็บภาพเหล่าบรรดานางแบบใน ขยับซ้ายนิดนึงค่ะโอเคให้ทุกท่านได้อยู่บน stage ให้ครบนะ ให้น้องๆพักผ่อนได้เลยค่ะขอบคุณความ ท่านพร้อมไหมคะ พร้อม ทั้งสามท่านนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนิดนึง ริชชี่